ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุน อยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทางทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทางทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุน อยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุน อยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุน อยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาล อันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุน อยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาล อันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทางทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมีความสุข ฉันมีจิตใจร่าเริงเบิกบาน ฉันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ฉันมีรูปร่างสมส่วนบุคลิกดี หน้าตาอ่อนเยาว์ ฉันใจดีมีเมตตา ฉันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทุกคน ฉันมีคุณค่าต่อสังคม ฉันมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันแบ่งปันความสุขสู่ผู้คนที่พบเจอฉัน ฉันโชคดีตลอดกาล ฉันนำความโชคดีมาให้คนที่ได้พบเจอฉันเสมอ ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันยินดีในความร่ำรวย ความสำเร็จและความสุขของผู้คนเสมอ ฉันมีครูบาอาจารย์หลายมิติ ฉันมีพลังแห่งรักของจักรวาลคอยสนับสนุนอยู่ทุกวิถีทาง ทุกย่างก้าวและทุกลมหายใจของฉัน ฉันมีออร่าที่งดงามดุจดังดวงแก้ว ฉันมีหัวใจเปี่ยมรักและสันติสุข ฉันอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลอันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์